สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ครั้งแรกของโลก จีนเปิดตัววัคซีนโควิด-19 แบบสูดเข้าปอด วัคซีนโควิดแบบสูดดมเข้าปอด สื่อต่างประเทศรายงานว่าทีมผู้เชี่ยวชาญโรคติดต่อของกองทัพร่วมกับบริษัทแคนซิโนไบโอโลจิกเปิดตัววัคซีนป้องกันโควิดชนิดสูดเข้าปอดตัวแรกของโลกโดยถูกนำมาจัดแสดงในงานไหหนาน International Health Industry Expo 2021 ครั้งที่ 5 ที่จัดขึ้นที่เมืองไหโข่วมณฑลเหอหนานของประเทศจีน ทั้งนี้การวิจัยพบว่าวัคซีนแบบสูดเข้าปอดสามารถสร้างภูมิคุ้มกันเหมือนวัคซีนชนิดฉีดเข้ากล้ามเนื้ออีกทั้งยังสร้างภูมิคุ้มกันในเยื่อบุทางเดินหายใจได้ด้วยซึ่งปริมาณของวัคซีนที่เป็นละอองเหลวใช้ในการสูดเข้าปอดลดลงเหลือเพียง 0.1 ซีซีหรือราว1 ใน 5 ของวัคซีนแบบฉีดในส่วนของการทดลองวัคซีนชนิดสูดเข้าปอดทางคลินิกขั้นที่ 2 ประสบความสำเร็จและตอนนี้ทางบริษัทยื่นคำร้องขออนุมัติเพื่อใช้เป็นวัคซีนฉุกเฉินขณะเดียวกันเมื่อใช้วัคซีนแบบสูดเข้าปอดเป็นวัคซีนกระตุ้นหลังการฉีดวัคซีนแบบเข้ากล้ามเนื้อก็จะช่วยสร้างภูมิคุ้มกันแบบลบล้างฤทธิ์ของเชื้อโรคอีกด้วยอย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้มีการสาธิตวิธีใช้งานวัคซีนป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่แบบสูดดมของบริษัทเทคโนโลยีชีวภาพแห่งหนึ่งซึ่งเข้าร่วมงานมหกรรมอุตสาหกรรมเพื่อสุขภาพนานาชาติไหหนานในมณฑลไหหนานหรือมณฑลไหหลำทางตอนใต้ของจีนหยางเจิ้นตงพนักงานของแคนซิโนไบโอโลจิกอธิบายว่าแก้วพลาสติกมีไว้สูดละอองลอยของตัวยาซึ่งออกมาจากเครื่องพ่นหลังกดปุ่มและรอราว30วินาทีจากนั้นเราหายใจลึกๆสูดละอองลอยเข้าไปกลั้นหายใจ5วินาทีแค่นี้ก็เสร็จแล้วทั้งนี้แคนซิโนไบโอโลจิกบริษัทผลิตวัคซีนสัญชาติจีนเปิดเผยว่ามีการยื่นขออนุมัติใช้งานกรณีฉุกเฉินกับหน่วยงานทางการที่เกี่ยวข้องสำหรับวัคซีนป้องกันโรคโควิด-19 แบบสูดดมนี้แล้วท่านผู้ชมล่ะครับมีความเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ